ตื่นมาแล้วหน้าบวมมากเลยแก้ได้ด้วย สาม นาทีนี้ค่ะ หน้าบวมในตอนเช้าเกิดจากน้ำเหลืองคลั่งบนใบหน้า น้ำเหลืองเนี่ยก็คือซากเซลล์ต่างๆที่มันเสื่อมสภาพเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรีย มันจะถูกลำเลียงลงที่ท่อน้ำเหลือง ไอตัวท่อน้ำเหลืองกับต่อมน้ำเหลืองเนี่ยที่มันทำงาน มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อการขยับตัวของกล้ามเนื้อ ในขณะเรานอนกล้ามเนื้อมันไม่ได้ขยับตัว น้ำเหลืองมันก็ไม่มีการขยับตัว มันก็เกิดการคลั่ง หน้าเราก็เลยบวมบานนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้ธัญจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการกดจุดแก้ปัญหาลดบวมบานบนใบหน้ากระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและน้ำเหลือง ในการกดจุดนะคะ เราจะเริ่มต้นการกดจุดดูน้ำหนักมือนะ เริ่มต้นจาก หนึ่ง สอง คือหนักขึ้น สาม หนักขึ้น สี่ หนักขึ้นอีก ห้า ห้า คือหนักสุด แล้วค่อยๆผ่อนลง ห้า ยกขึ้น สี่ สาม สอง หนึ่ง และวางตำแหน่งแบบนี้ ธัญจะทำให้ดูเพียงแค่ครึ่งเดียวของบนใบหน้า เพื่อให้รู้ว่ามันลดการบวมบานบนใบหน้าได้แบบจริงๆ และในขณะการทำควรที่ต้องเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย อย่าปล่อยให้ผิวหน้าแห้งนะ เพราะมันจะทำให้เกิดริ้วรอยได้ ธัญก็จะตัวใช้น้ำมันมะรุม ตัวนี้วอร์มแบบนี้ก่อน ให้มันมีความอุ่นของของตัวน้ำมัน แล้วพอลงผิวปุ๊บ มันก็จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากขึ้น การกดจุดเริ่มต้นจากคางงัดขึ้น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หลังจากนั้นลากมาบริเวณตรงช่วงนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
มาที่หลังหู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ทำอย่างนี้วางลง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มาที่ใต้ปาก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ใต้โหนกแก้มตรงช่วงนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หน้าหู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ใช้ฝ่ามือรีด กดจุดไหนรีดจุดนั้น สอง สาม หลังจากนั้นไปที่บริเวณตรงนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
มาที่ใต้โหนกแก้มตรงช่วงฐานตรงนี้นะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ใช้นิ้วมือจับแบบนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
มาที่หน้าหูบริเวณตรงช่วงนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
รีด หนึ่ง ขวาไปซ้ายตาม สอง ลงน้ำหนักที่ฝ่ามือ สาม ถุงใต้ตา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
มาที่ตรงนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ขมับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
แล้วก็รีด หัวตาหางตาออกขมับสุดลายผม
สอง สาม
มาที่ตรงนี้
หนึ่ง สอง สาม
ใช้นิ้วมือหนีบ
สอง สาม สี่ ห้า
รีด ใช้อย่างนี้อีกทีหนึ่ง เก็บอีกทีหนึ่ง
สอง สาม
รีด
หนึ่ง สอง สาม
ตรงนี้
หนึ่ง สอง สาม
เวลาทำเฉียงแบบ สี่สิบห้า องศา เพียงแค่นี้ หน้าก็เรียว ยกขึ้น กระชับขึ้น แบบเห็นผลลัพธ์ง่ายๆ เพียงแค่ สาม นาทีนี้ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปทำดูนะคะ รับรองค่ะ ลดอาการหน้าบวมบานได้แบบเร่งด่วนเลย อย่าลืมกดติดตามทันไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคนิคดีๆ ที่ทำให้คุณหน้าสวย หน้าเรียว หน้าเด็ก หน้าเฟิร์มขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมจ้ะ บ๊ายบาย กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบบ